สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับเราจะพาไปชมผลงานของนักชกไทยวัย 39 ปีครับทัพหลวงบชร2ที่ไฟนี้ครับเจอกับอดีตแชมป์โลกมวยไทยชาวญี่ปุ่นฮิโรโตะ ยามางูจิ มาติดตามรับชมกันครับนักมวยไทยวัยเก๋าจะสามารถสกัดความร้อนแรงของนักชกญี่ปุ่นได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึก RISE WORLD SERIES 2022 นะครับจัดขึ้นเมื่อ 21 สิงหาคมปี 2022 ครับก็ปีนี้นี่เองครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2565 ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับนักมวยไทยของเราครับนั่นก็คือทัพหลวงบชร2เจอกับนักชกญี่ปุ่นนั่นก็คือฮิโรโตะ ยามางูจินักชกชาวญี่ปุ่นนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัด 66 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ วันนี้ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็จริงนะครับแต่จะใส่นวมเล็กนะครับนวม 4 ออนซ์ครับเป็นนวมเปิดนิ้ว ซึ่งปกติมวยไทยหรือมวยสากลก็จะใส่นวม 8 ออนซ์นะครับ นี่มันนักชกญี่ปุ่นแล้วนี่ก็นักมวยไทยแล้วครับนั่นก็คือทัพหลวงครับ ไฟนี้ทัพหลวงอายุ 39 ปีเลยนะครับก็ถือว่าสูงอายุเลยนะครับ สูง 174 เซนติเมตรครับในขณะที่ยามางูจิอายุ 30 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรครับ ทัพหลวงนี่เป็นชาว โคราชนะครับนครราชสีมาครับมาอยู่ญี่ปุ่นนี่มี 14-15 ปีเลยนะครับแหมมาอยู่ญี่ปุ่นนานแล้วนะครับเรียกว่ารู้ทางหนีที่ไล่นักมวยญี่ปุ่นนี้จังหวะนะครับกดหมัดขวา ว่า ระยะหลังๆครับ 14-15 ปีหลังนี่ต่อยอยู่ในญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับยามางูจิ ต่อยตามลำตัว ยามางูจินะครับเจ้าของแชมป์ WPBF ครับ สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับ เป็นแชมป์เฉพาะกาลฉายาเคซี่เพียโร่ครับก็เป็น ตัวตลกผู้บ้าคลั่งนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับนี่ครับโอ้ยกดหมัดขวาเต็มแต่ไม่โดนครับกระแทกยับครับเน้นฝีมือครับทางด้านของทัพหลวง โดนแข้งไปทีครับ เรียกว่าเซเหมือนกันทัพหลวง ยังเน้นฝีมือครับทัพหลวง ไม่เก่าแล้วครับจะให้ไปแลกอุ้ยจังหวะนี้ครับกดขวาขวาอีกทีครับ น่าจะขวานี่ขวาดอกแรกนี่หล่นเลยนะครับ ดอกหลังนี่จะต่อยไปนี่มันแหมไม่โดนแล้วครับเพราะว่านักมวยญี่ปุ่นนั่นคือยามางูจินี่กันหล่นแล้วครับโดนแล้วครับโอ้เข่าลอยโอ้โห เบะปิ้นตัวเลือฉากหลบทันนะครับยามางูจิโดนเข่าเสียบเข่าอีกทีหนึ่ง ยังไม่บุกครับตอนนี้ครับแหมดูท่าโอ้ยจังหวะนี้ครับแหมหมุนตัวจะทำ spinning back fist ครับหรือหมัดกลับหลังครับ ทัพหลวงเห็นว่าอุ้ยจังหวะนะครับเกี่ยวตี2ทีครับ กรรมการไล่เข้ามุมครับน่าจะมีการเตือนเกิดขึ้นครับ กรรมการเดินไปที่มุมของทัพหลวงครับแล้วก็แม่นี่ครับ ปรากฏว่าให้ใบเหลืองครับจากข้อหาการตีเกี่ยวคอตีครับโน้มคอตีครับ2ทีซ้อนครับ ก็กติกาคิกบ็อกซิ่งไม่ให้ตีอย่างต่อเนื่องครับไม่ให้จับตีอย่างต่อเนื่อง เริ่มเกมกันใหม่ครับ ซ้ายต่อยขวา อยากเน้นจังหวะฝีมือครับก็ได้นับแล้วครับก็จะเน้นเกมตั้งรับครับ เตะขวาแล้วฉีกตัวนี้ออกมาครับ ด้านของยามางูจินี่ไปโอ้จังหวะนี้ครับแม่โอ้โหกดหมัดขวาครับได้นับคืนครับยามางูจิครับต่างฝ่ายต่างโดนกันแล้วครับคนละนับครับ มาแล้ว ทางด้านของทัพหลวงครับอายุ39ปีครับเสียดสีหรือว่าจะสามารถต้านทานการบุกของมวยหนุ่มอย่างยามางูจิได้หรือไม่ครับ พยายามจะเกี่ยวตีครับกรรมการรีบแยกครับ นี่ครับบวกหมัดกันโอ้ เรียกว่าใครดีใครอยู่เลยครับ บวกหมัดแบบนี้พยายามจะเดินเข้าหาครับยามางูจิ อุ้ยจังหวะนะครับกดหมัดขวากระแทกแย็บซ้าย เสียบเข่า กระเทินด้วยเข่าเทิร์นด้วยเข่าสวนด้วยเข่าได้ดีนะครับยามาทางด้านของทัพหลวง โดนเข่าอีกแล้วครับ เน้นจังหวะ2ครับเพราะว่าตัวเองนี่จะไป แหมลุยแบบมวยหนุ่มๆนี่คงจะไม่ไหวครับ แต่ก็อยู่ที่สภาพร่างกายเขาจะสามารถจะ ต้านทานหรือว่าทนแรงปะทะได้ขนาดไหนครับแหมจังหวะนี้โดนทางด้านของยามางูจิเหวี่ยงล้มครับ เดินเหมือนเดิมครับยามางูจิครับต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาโดนเข่าเสียบอีกทีหนึ่ง กรรมการรีบแยกครับ ไม่ให้ตีอย่างต่อเนื่องครับกระแทกแย็บซ้าย ซ้ายทีครับแหมหวดแข้งขวาไปจังหวะนะครับหมุนตัวแม่จะทำหมัดกลับหลังหรือ spinning back fist ครับไม่โดนครับห่างไปเยอะครับ โอเคก็เดินลุยอย่างต่อเนื่องจริงครับอุ้ยจังหวะนี้ครับโดนนี่ครับโดนเข่าเสียบสวนอีกแล้ว แม่กระเทินหรือว่าแกสวนด้วยเข่าได้ค่อนข้างดีครับสำหรับ นักมวยไทยเราครับทัพหลวง ถอย ตบฮุกซ้ายครับนี่ครับพยายามจะบวกหมัดขวา กรรมการแยกชกใหม่ครับบวกขวาอีกทีครับเสียบเข่า โอ้ยังเดินอยู่ต่อเนื่องโอ้ยโดนครับเรียกว่าหน้าหงายเหมือนกันครับสำหรับยามางูจิ โอ้ไม่สนครับพยายามจะลุยอย่างเดียวครับอาศัยลูกหนุ่มลูกทนทานครับลุยครับโอ้จังหวะนี้ครับ สวนด้วยเข่า โอ้ยังเดินครับไม่สนยามางูจิไม่สนครับกอดครับต้องกอดเลยครับ ทัพหลวงต้องกอดไม่กอดเดี๋ยวหายใจไม่ทัน39 ปีครับไฟนี้ ยังเดินครับยังเดินอย่างต่อเนื่องครับ โอ้จังหวะนี้ครับ สาดแข้งไป ทัพหลวงก็ไม่ยืนนิ่งๆครับรอสวนอย่างมั่นคง นี่ครับหมัดขวา พยายามจะเตะล่างครับยามางูจิครับผลักออกไป เดินหาครับเดินเข้าหายามางูจิ นี่ครับสวนด้วยหมัดขวาถีบ ไม่ให้เข้าใกล้ครับ เริ่มจะ สวนได้ดีกว่าโอ้จังหวะนี้ครับหล่นอีกแล้วครับ โอ้ไม่นับครับกรรมการแม่มืออาจจะไม่ถึงพื้นครับกรรมการใจดีไม่นับครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่านักมวยไทยเราค่อนข้างจะได้เปรียบครับจากจังหวะ2ที่รอโต้รอสวนครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายและหมัดขวาครับ ต่อยครับดักต่อยซ้ายขวาครับนี่ครับ 1-2 ครับ มา งัด ผลักแล้วต่อยโอ้โหดึงหลบทันครับจังหวะนี้ครับหล่นไหมครับกรรมการนับครับ นับที่2ของนักชกไทยของเรามาแล้วนะครับ หลังจากที่ ยกที่2ครับพลาดท่าโดนนับคืนไปนะครับ3นับแล้วครับเกมนี้ยังเดินเข้าหาครับ ยังเดินเข้าหาครับลุยอย่างต่อเนื่องครับ เสียบเข่ากรรมการรีบแยกครับเสียบได้ทีเดียวรีบแยกเลยครับ พยายามจะเดินจ้วงซ้ายขวาครับนี่ครับโดนเทิร์นโดนสวนด้วยเข่า โอ้ยแกก็ไล่อย่างต่อแบบเรียกว่าอย่างต่อเนื่องครับ non-stop โดนสวนด้วยหมัดซ้ายครับมีอาการครับ โอ้กรรมการ ว่าไงครับ หมุนตัวจะทำ spinning back fist ไม่โดนครับโดนแบบแหมเหมือนไปปลายไม่จังเท่าไหร่ครับ นี่ครับขวาเสียบเข่า ออกจะเสียบดอกที่2กรรมการขวาง เดินลุยครับ ยามางูจิทิพ ไม่เข้าใกล้ครับ ทัพหลวงพยายามไม่ให้เข้าใกล้ครับ อุ้ยนี่ครับจ้วงเป็นชุดเหมือนกันครับยามางูจิก็เหลือแต่หมัดแล้วครับตอนนี้แล้ว นวม4ออนครับ แม่โดนแล้วมันเจ็บได้ครับแม่หมุนตัวจะใช้หมัดกำหลัง แม่มันโดนไม่จังครับถ้าโดนจังอุ้ยจังหวะนะครับโดนซ้ายโดนขวา ซ้ายขวาขวาโอ้กรรมการเรียบร้อยครับยุติการชกครับ แม่โดนชุดนี้ครับ แม่สังเกตได้บริเวณเบ้าตาของยามางูจิครับแม่บวมช้ำนะครับโดนหมัดยับของทางด้านทัพหลวงครับนี่ครับสะใจเลยครับ โดนหมัดยับของทัพหลวงกระแทกจนช้ำไม่หมดครับ ภาพช้าครับนี่ครับขวา วันนี้ซ้ายโอ้ยซ้ายหน้าสะบัดเลยครับ นี่ครับพอจะตบหมัดขวาอีกทีนี่กรรมการเข้าขวางครับเรียบร้อยครับ แม่ทัพหลวงครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของตัวตลกจอมโหดครับนั่นคือฮิโรโตะยามางูจิไปได้แบบเด็ดขาดในยกที่3ครับ เรียกว่าผัดกันนับแบบดุเดือดจริงๆนะครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับก็แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับอย่าลืมนะครับแชร์เพื่อรับชมกันด้วยทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ